ลูกค้ามาแล้วนะครับ นำรถมาติดตั้งนะครับ Yss รุ่น top นะครับ สวัสดี วันนี้ลูกค้าที่สั่งโช้คนะครับ ของ Yss นะครับ ตัว top เลยนะครับ ก็เอารถเข้ามาติดตั้งนะครับ อันนี้แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็มีปัญหา วุ่นวายใจ <laughs> เล็กน้อยนะฮะ ตามภาษางานติดตั้งนะก็มีปัญหาหน้างาน กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงของการไข torque นะครับ ก็ ค่อนข้างยุ่งก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการไข torque แล้วเดี๋ยวเราจะมายึด ตำแหน่งตัวปรับ preload นะฮะ แสงอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยหน้านี่แสง มาละไฟฉาย เราจะยึด กระปุกแก๊สนะครับ กระปุกแก๊สก็จะมาพร้อมกับ ขายึดนะครับ ขายึดอลูมิเนียมนะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเสร็จแล้วเรา ไป test รถกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ น่าจะ แค่ประมาณนี้ก่อนนะ ตอนนี้มันช่วงกลางคืนแล้วนะ นี่ผมทำงานช่วงกลางคืน นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะสว่างแล้วเดี๋ยวเราจะไป test กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ติดเสร็จแล้วนะครับ ลุย เมื่อคืนนี้นะฮะ ลุยให้เสร็จเลย นะครับ เพราะว่า เจ้าของรถสั่งโช้คมา ระยะเวลาหนึ่งแล้วคงอยากขี่เต็มแก่แล้ว <laughs> วันนี้ก็ลุยให้เสร็จเลย นะครับ อันนี้จะพามาดูโช้คหลังจากที่เราติดตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คที่ มีการ ติดตั้งอุปกรณ์ที่ปรับ preload ได้นะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกหมุนด้วยมือนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ติดตั้งนะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะฮะเป็นอลูมิเนียม อันนี้ก็เป็น sub tank นะครับ sub tank ตัวนี้สามารถที่จะปรับค่า Compression นะครับ ขายึดก็เป็นอลูมิเนียมเนื้อสวยเลยนะครับ แข็งแรง นะครับ
ตัวเสาเป็น
มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเห็นโช้คชัดเจนนะครับ ตัวนี้นี่ปรับ preload ได้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดไฮดรอลิกนะครับ จุดเด่นของชุดปรับตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มลดค่า preload ได้เมื่อเราขี่คนเดียวนะครับ เมื่อเราต้องการจะออกทริปนะครับ ใส่ปี๊บ3ใบนะครับ มีคนซ้อนแล้วก็ปรับค่า preload ตรงนี้เพิ่มได้นะครับ หมุนด้วยมือง่ายๆเลยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะ มันก็จะกดสปริงลงไปนะครับ ชุดไฮดรอลิกตัวนี้ก็จะกดสปริงลงไปนะครับ แล้วก็ปรับค่า rebound ได้นะครับ Rebound ก็ปรับได้ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ ใต้นี้นะฮะ วันนี้ปรับได้ตามความเหมาะสมนะฮะ บางคนชอบขี่หนึบบางคนชอบขี่นุ่มนะครับ ก็ปรับ อันนี้ก็เป็นค่า Compression นะครับ ค่า Compression ก็อยู่ในตำแหน่งอยู่ในจุดยืดที่ไม่เกะกะนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ก่อนที่จะสั่งซื้อมาแวะคุยดูก่อนนะครับ ร้าน Banna Garage นะครับ ก็ทำเฉพาะโช้คนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งเน้นงานโช้คแล้ว เพราะว่าเราถนัดนะครับ งานอื่นก็ไม่ค่อยรับละนะครับ ซื้อโช้คซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ เหมือนกันแต่ว่างานติดตั้งกับงาน setting เนี่ย มันมีความละเอียดอ่อนนะครับ น้องๆหลายๆคนหลายๆคันเนี่ยก็ไปซื้อของถูกนะครับ แต่ร้านถามมาเนี่ย8 ใน 10 คนเนี่ยจะบอกเลยว่าร้านเนี่ยติดให้เลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเลย สุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีนะครับ โช้คที่คุณซื้อมาเนี่ยเป็นโช้คแต่งนะฮะ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ถ้าได้รับการ setting ที่ถูกต้องเนี่ย มันจะแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่นะครับ คุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะแบ่งกันเรื่อง เราจะพูดถึงเฉพาะเรื่องการติดตั้งก่อนนะฮะ ส่วนเดี๋ยวคลิปที่ไป test ขี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกอันหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์เพจกดไลค์ channel ใน YouTube นะครับ เพื่อติดตามนะครับโช้คแล้วก็ผลงานใหม่ๆนะครับ แล้วก็โปรโมชั่น ถ้าเกิดมีอะไรเงี้ยก็เราก็จะแจ้งให้ทราบในคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ